จ้าเอ สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้า มาเข้าครัว พากันสำบายดีบ่ <laughs> เฮ็ดแต่ YouTube หลายหาของกินก่อนจ้ะมานี่เมนูหยังมื้อนี้มาเบิ่งนี่จ้ะเพื่อนๆจ้า ยายสิเฮ็ดอัน ก็ เนื้อหมูจ้ะนี่เนื้อหมูเด้อค่ะเด้อ ใส่อัน ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นอัน ตังเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาก็อย่างที่ยายสิไปเก็บมาจากอัน ในป่านั่นแหละเพื่อนๆนี่ค่ะดาดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยใส่เกลือจังหน่อยด้วยค่ะเด้อดาด ดาดจะดาด ติดกระทะอีกเลย นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ามากลับกันเลยจ้า โอ้ติดกระทะ ติดกระทะเพื่อนๆเอ้ย ยายสิว่าย่างเอาจ้ะดาดเอา นี่ พวกไหนเพื่อนมีอัน หอมบ่จ้าหอมแล้วจ้าหอมแล้ว รอสุกนะคะรอสุกค่ะกลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะรอสุกเนาะ นี่เห็นบ่ ยายสิเป็นเมื่อวานนี่ไปเอาผักก็เลยไปแวะมาจ้ะได้เนื้อมาเนื้อหมูเห็นบ่2 กิโลกว่าจ้ะก็สิมาอัดแช่แข็งไว้เพื่อนๆจ้ะเห็นบ่ บ่ เห็นบ่ อันนี้ก็เป็น ใบสมุกใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆจ้านี่สิเป็นว่าหมูติดมันจากน้อยนะคะเป็น ได้หมกหน่อไม้หรือว่าอย่างแซ่บจ้ะรุ่นนี้ก็แซ่บเพื่อนๆนี่แหละ เดี๋ยวสิให้เพื่อนๆเบิ่ง อยากกินน้ำบ่ <laughs> นี่แหละยายสีสิมักกักตุนอาหารเพื่อนๆจ้า ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เด้อ นี่จ้ะเพื่อนๆแพ็คแล้วค่ะแพ็คแล้วกับอัดแข็งเห็นบ่ เห็นบ่อัดแข็งค่ะ งั้นอยากก็ออกมาละลายค่ะเพื่อนๆจ้านี่เห็นบ่เตรียมอัดเลยนะคะ เสร็จสับหันกลับมาทางนี้ก็เป็นอันว่าสุกแล้วเด้อเพื่อนๆเอ๊ะเห็นบ่ น่ากินบ่หอมบ่หอมออกนอกจอหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ปิดเตาเลยค่ะ ออกมาแล้ว น่ากินบ่ สวดๆให้ดู มาเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า ชิมก่อนเนาะนี่ชิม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  จับ ยกตัวทำก้อยละ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆจ้า มาเด้อกินน้ำกันเห็นบ่ น่ากินบ่ <laughs> แซ่บๆเลยจ้ะ นี่แหละเพื่อนๆจ้ะ แอสีก็เฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะบ่กินให้เบิ่งดอก สิกินเอง ชิมเถอะเบิ่ง แซ่บ อยากก็ไปเฮ็ดมากินเด้อเพื่อนๆเด้อ ทำนี่ล่ะหอมห่วยๆกินข้าวเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ อยากก็ไปหามาให้กิน ง่ายๆ ทำนี่ล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อ นั่นล่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มารับชม อย่าลืม ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อนๆจ้า ตามเดิม รักน้อยๆขอให้นานๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สู้ๆไปด้วยกันเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ อย่าทิ้งยายสิเด้อค่ะเด้อ นี่เลิฟๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ เราไม่ทิ้งกัน เพื่อนช่วยเพื่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ทำนี้ล่ะ บาย